กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พี่ปานาอา ทุกผู้ทุกคนเข้าสวนเดิมๆพี่น้อง มาสวนคือเก่าล่ะพี่น้องมาเฮ็ดหยังพี่น้องใส่ปุ๋ยพี่น้อง ใส่ปุ๋ยอันต้นมักทุเรียนพี่น้อง ของหักของแพงเนาะหักหลายแพงหลายก็ต้องดูแล take care กันไปพี่น้องช่วงนี้ฝนตกพี่น้องจ้าที่นี่คุณแม่ลูกชีกะเอาต้นอ้อยแถวแถวบริเวณนี่ลงมาเบิดมักทุเรียนมานี่ <laughs> มักทุเรียนอยู่ข้างหลังพี่น้องอยู่ข้างหลังแต่ที่ต้นบ่มีอัน บ่มีอันกันห่มหลังจากฝนตก เบิดฤดูนี่ก็สิมีแดดตลอดในภาคใต้ เพราะฉะนั้นทุเรียนนี่มันก็ ถูกแดดเนี่ย ก็จะบ่ทนเนาะ ก็สิเอาอ้อยพวกที่มันเกิดขึ้นมาเป็นรุ่นลูกนี่แหละก็สิปล่อยไว้ให้มันคุ้มคือเก่าพี่น้อง มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งเนาะช่วงหน้าฝนเขาก็เอาอ้อยลงนะพี่น้องเพราะช่วงหน้าแดดน่ะเนาะค่ะเนาะช่วงเทศกาล มันช่วงหน้าฝน เขาก็เอาอ้อยลงเนาะเพื่อให้มันถูกแดดเนาะค่ะเนาะทุเรียนเนาะ แต่ว่าพอช่วงหน้า หน้าร้อนหน้าหน้าแล้งเนาะหน้าแล้งบ่มีฝนแล้วเราก็ได้เอาอ้อยพวกที่มันโป่งขึ้นมาใหม่นี่ปล่อยไว้ให้เป็นพี่เลี้ยงคือเก่าพี่น้องเราก็บ่ได้ไปเอาออกเบิดนะบ่ได้เอาโคนมันออกนะพี่น้องมันก็ขึ้นมาคือเก่าอ้อยนี่มันมีประโยชน์หลายอย่างอยู่เนาะคุณแม่ลูกสี่ก็นั่งคิดเนาะพี่น้องว่าหนึ่งมันก็ได้ปุ๋ยที่ดีเพราะว่าลำอ้อยเนี่ยมันละลายเปื่อยไปพี่น้องมันก็เลยได้มาเป็น ปุ๋ยพี่น้องได้เป็นปุ๋ยจุลินทรีย์อีก หมุนเวียนไปจังซี่ล่ะพี่น้องมันก็เฮ็ดให้เราประหยัดต้นทุนนะแต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาใส่ปุ๋ยอันหมายถึงว่าใส่แหน่จักหน่อยนะพี่น้อง แรกๆก็คุณแม่จะใส่ปุ๋ยยี่ห้อนี้เนาะพ่อบ้านซื้อมาป้านี่ปุ๋ยยี่ห้อนี้ชื่ออะไรแล้ว มาบอกชื่อปุ๋ยหน่อยมา เนี่ยปุ๋ยเนี่ยพี่น้องปุ๋ยที่อันใส่ต้นยางนี่พ่อบ้านเพิ่นเอากระสอบมาเนี่ยมาพี่บ่เห็นกล้องบ่เห็นมานี่ข้างหลังนี่
รุ่งอรุณ
อืม นั่นแหละปุ๋ยหยังเกาะ
รุ่งอรุณ
เออพ่อบ้านเพิ่นเอาปุ๋ยนี่ปุ๋ยลุงอรุณพี่น้องมื้อนี้มากันสองคนตายายเนาะ เนี่ยปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยปุ๋ยนี่ปุ๋ยนี่ใส่ ใส่ใส่หยังไดเนี่ยใส่ที่ใส่เนี่ย ใส่ยาง ใส่ได้เบิดเพิ่นว่าเนาะปุ๋ยปุ๋ยหยังเกาะลุงอรุณเหรอ
รุ่งอรุณ
ลุงอรุณสูตรหยังเกาะเหรอสูตร
ยี่สิบแปดยี่สิบ
เออยี่สิบแปดยี่สิบเด้อพี่น้องบ้านนี้ก็ใส่ทุเรียนก็ได้เนี่ย ถ้าซื้อแบบนี้มันก็จะแพงเนาะซื้อเป็นสอบสอบเท่าไดก็ พ่อบ้านซื้อมานะ
พัน พันห้าร้อย
อืมพันห้าร้อยแม่นติพันห้าร้อยพอดี
เออ
คุณน่ะพี่น้องปุ๋ยสิสู้ไหวบ่หมู่เฮาเป็นเกษตรกรถ้าว่าเฮาบ่เฮ็ดอย่างอื่นมาเสริมนะเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหมคุณแม่ลูกสี่อันเป็นคนดูดูแลสวนบ่ได้เป็นคนซื้อปุ๋ยเนาะหมายถึงว่าคนซื้อปุ๋ยอันเพิ่นผู้ซื้อปุ๋ยเนาะเพิ่นก็บอกมาเนาะเอ่อพ่อบ้านเพิ่นซื้อปุ๋ยมาปุ๋ยแพงพี่น้องปีนี้ถ้าเฮาบ่เอา อ่าปุ๋ยจุลินทรีย์มาใส่แหน่เฮาก็สิบ่ บ่ไหวเนาะพี่น้องแต่ว่านี่เหลือแบ่งออกมาหน่อยนึงจาก อันกระสอบแล้วนะเนาะพี่น้องเนาะคุณแม่ลูกสี่ก็เลยสิได้เอามา ใส่หมักทุเรียนเนี่ยพ่อบ้านเพิ่นซื้ออ่ะกระสอบไปเก็บอ่ะอืม ก็พอดีเลยเนาะ มื้อนี้ก็ สิพาพี่พาน้องบ่ว่าแต่ว่าเฮ็ดหมากทุเรียนใส่ปุ๋ยหมากทุเรียนเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่านี่สิใส่ปุ๋ยปุ๋ยลุงอรุณเนาะ สูตรยี่สิบแปด ยี่สิบใส่ผลไม้งามพี่น้องใส่ผลไม้งาม ข้างหลังนี่เป็นทุเรียนที่เราเอามาปลูกปลูกแบบว่า อ่าบ่ได้ วิชาการเนาะค่ะเนาะปลูกไปว่าบ่ได้วิชาการปลูกว่าอยากลงมือปลูกก็ปลูกต้นสองต้นในริมรั้วริมสวนเฮาอะนะปลูกรดน้ำเอาพี่น้อง บัดนี้ที่นี่คุณแม่ลูกสี่ก็เลย อ่าบ่มีความรู้เนาะ แต่ได้ความรู้เพิ่นมาแหม เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเพิ่นว่าอันนี้ใส่หมักทุเรียนดีดีเนาะซื้อมาก็บ่แพงเนาะพี่น้องก็ซื้อของเขาได้อยู่เพราะว่าเพิ่นว่าให้ใส่น้อยๆเนาะคุณแม่ลูกสี่ก็สิใส่น้อยๆนี่ ตัวนี้ใส่ใส่ทุเรียนแบบว่า ใส่ใบบ่แม่นใส่ ใส่รากเนาะมันมีสองแบบเนาะ แบบหนึ่งก็จะให้ทั้งใบเนาะแต่ว่าทั้งใบน่ะคุณแม่ลูกสี่ยังบ่ทันได้มีปุ๋ยบ่ทันได้ผลิตว่าซั่นซะเพราะว่าเฮ็ดบ่ทันได้ถูกเนาะเฮ็ดยังบ่ทันได้เป็น เพียงแต่เฮ็ดจุลินทรีย์เนาะจุลินทรีย์ก็เอามาลดอยู่แต่ว่าจักอยากสิทดลองตัวนี้ให้มัน อีกสักครั้งหนึ่งนะเพราะว่าอีกอ่าครั้งที่สองที่ซื้อมานี่ที่จะมาเฮ็ด ครั้งแรกเฮ็ดไปแล้วครั้งที่สองบัดที่นี่ อ่าที่บอกไปเนาะค่ะเนาะมีทุเรียนสองแบบแบบหนึ่งก็ ทุเรียนคุณแม่ปลูกลงไปนี่ก็เป็นทุเรียนพันธุ์ที่ซื้อมาปลูกอีกแบบหนึ่งน่ะเป็นทุเรียนทาบกันกับหมากทุเรียนอ่าหมอนทองกับทุเรียนน้ำทาบกันพี่น้องสิเอาปุ๋ยตัวนี้ไปใส่ใส่ก็คือใส่ใบใส่ใบหมากทุเรียนที่ทาบนะพี่น้องเพราะว่า เอ่อ มันทาบ คนละสายพันธุ์กลายพันธุ์นะพี่น้องจากหมากทุเรียนน้ำมาเป็นทุเรียนหมอนทองเอามาทาบใส่แต่ทีนี้ให้เพิ่นผู้รู้ผู้เพิ่นผู้อันป้าเพิ่นเพิ่นชำนาญในการ เบิ่งต้นไม้เนาะเพิ่นบอกว่ามันติดแต่คุณแม่ลูกสี่ก็ห้าสิบห้าสิบในความเชื่อเนาะแต่ว่าก็ต้องถาเบิ่งต่อไปเพราะว่าเฮาบางเทื่อเฮาเชื่อว่ามันสิติดมันอาจจะบ่ติดก็ได้แต่ว่าคุณแม่เห็นมันสดใสก็เลยสิบำรุงใบมันนะพี่น้องตัวนี้ บำรุงใบเฉพาะหมากทุเรียนที่ว่าคุณแม่ลูกสี่ทาบ ทุเรียนน้ำกับทุเรียนหมอนทองใส่กันพี่น้องนี่ไปสิพาไปเบิ่งแล้วก็สิเอาปุ๋ยนี่ จะเอาปุ๋ยนี่ใส่ อ่าต้นทุเรียนใหญ่ใส่ ใส่ถุงมือก่อนพี่น้อง อ่า ต้องเตรียมพร้อมนะพี่น้อง พี่น้องปุ๋ยนี่ ต้นทุเรียนต้นหนึ่งควรจะใส่กระป๋อง ป๋องปากกระป๋องนี่ล่ะพี่น้อง แม่ลูกซี่ก็จะใส่ตัวนี้ลงไปตัก ต้นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่ควรจะใส่หลายเนาะพี่น้องเนาะ แบ่งออกมาจากสอบใหญ่น่ะ เจ้าปุ๋ยน้ำพาไปพี่น้องไปไปใส่ต้นนั้นพี่น้อง ต้นทุเรียนทาบทิศ